สวัสดีครับจากช่องโรงสีขายหมูนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมา ตรวจเช็คพัดลม หมุนเป็นบางครั้งนะครับผมนี่ครับกดเบอร์หนึ่งแล้วนะครับนี่ครับ นี่ดูใบพัดนะครับ หมุนหมุนไปบางครั้งมันก็หยุดเองนะครับผม ตัวนี้เคยหยอดน้ำมันแล้วนะครับน้ำมันจักรก็หยอดแล้วนะครับน้ำมันพัดลมก็ซื้อมาแล้วนะครับก็ ใช้ได้วันสองวันก็เป็นอาการเดิมนะครับนี่ครับ นี่เบอร์สองนะครับ นี่เบอร์สามเบอร์สามก็จะ เดี๋ยวมันก็จะ speed ขึ้นนะครับผมแล้วก็สักพักมันก็หยุดนะครับผม ลองใช้น้ำมันมาหลายอย่างแล้วนะครับแต่วันนี้ผมจะลองใช้ตัวนี้ดูครับ แอลกอฮอล์นะครับผม ตัวนี้ครับผมเคยใช้ตัว สิบหกนิ้วนะครับมันใช้งานได้นะครับผมเดี๋ยวลองจะลองใช้ตัวสิบสองนิ้วดูนะครับผมโอเคครับ อันดับแรกเรารื้อฝาหน้าก่อนนะครับผม แกะฝาหน้าออกมาเลยนะครับ หลุดอีกนะครับอ๋อโค้งหลุดอีกนะครับ ดีครับใบพัดไม่แตกนะครับ ตัวนี้ผมเก็บมาจากถังขยะนะครับผมแล้วก็เอามาเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่นะครับ มอเตอร์เปลี่ยนใหม่แต่ก็ใช้ได้สัก ระยะหนึ่งแล้วมันก็เป็นอาการ แบบนี้นะครับผมนี่ครับมันฝืดครับโอ้โห เส้นผมเพียบเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะ หงายพัดลมขึ้นนะครับผม ผมจะหงายพัดลมขึ้นนะครับเดี๋ยวลอง ดูมุมนี้นะครับนี่ครับ จะหงายขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะ ครับผมแล้วเราหย่อนลงไปอย่างนี้เลยครับ นี่ค่อยๆหย่อนลงไปนะครับ แล้วมันก็จะกลับสักสักครู่นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง หย่อนลงไปอีก เดี๋ยวเราสักครู่นะอาจจะต้องหยอดข้างหลังด้วยนะครับผม ปกติผมหยอดข้างเดียวก็จะหมุนแล้วนะครับเดี๋ยวเราหยอดข้างหลังด้วยนะครับ เอาไขควงมาแกะนะครับผม เดี๋ยวเราจะ แกะด้านหลังด้วยนะครับเดี๋ยวลองเลยครับ ตัวนี้ แน่นนะครับผมเดี๋ยว มีน็อตไหมครับเดี๋ยวลองดูครับ ไม่น่าจะมีนะครับ โหแน่นมากครับ เดี๋ยวแกะแค่ฝาหน้าก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวจะลองถอดแค่ฝาหน้าก่อน ผุหมดแล้วครับเพราะว่าเก็บมาจากถังขยะนะครับผม อยากได้โครงมันนะครับ เพราะว่าเราเราไปซื้อใหม่ก็ สี่ห้าร้อยนะครับผม นี่ครับ นี่รอยผมเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่นะครับผม อ่ะหยอดเข้าไปอีกนะครับลองหยอดเข้าไปอีก อ่ะหยอดเข้าไปใหม่นะครับ ใส่น้ำมันพืชก็ไม่หายใส่ น้ำมันจักรก็ไม่หายนะครับผม ใส่ น้ำมันของมันเลยก็ไม่หายเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ดูแล้วน่าจะต้องแกะด้านหลังด้วยนะครับเดี๋ยวเราแกะ นี่รอยผมใส่น็อตเสริมนะครับเพราะว่าไม่ใช่ของมันนะครับ มันเป็นของคนละรุ่นนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราแกะข้างหลังด้วยนะครับเดี๋ยวปิดไฟก่อนนะครับ เดี๋ยวมอเตอร์ไหม้นะครับขดลวดมันเล็กนะครับผม นี่ครับเป็นตัวที่ผมซื้อมาใส่ใหม่นะครับ นี่ครับร้อยกว่าบาทนะครับผมแต่คนละสีเฉยนะครับแต่ราคา แทบไม่แตกต่างกันนะครับร้อยกว่าบาทเหมือนกันครับ เปลี่ยนใหม่ใช้ได้ไม่นานครับก็ ที่บ้านฝุ่นเยอะนะครับผมเป็นโรงสีนะครับ ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับผม นี่ครับเราแกะด้านหลังออกนะครับ เพื่อที่เราจะหยอดน้ำมันนะครับ ระวังสายขาดนะครับผมนี่ครับ ข้างหลังเราก็หยอดนะครับเดี๋ยวลองหยอดข้างหลัง ใช้น้ำมันจักรก็ไม่หมุนครับ ใช้น้ำมันนี่ข้างหลังหมุนแล้วนะครับ นี่ครับหมุนแล้วครับลองกดพัดลมดูนะครับ นี่เรียบร้อยครับ สรุปว่ามันฝืดจากด้านหลังนะครับ นี่ครับ ใช้แอลกอฮอล์ไปเลยครับ น้ำมันมันก็จะเหนียวนะครับผมเป็นฝุ่นนะครับ ส่วนแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็จะกัดนะครับ เหมือนน้ำยาล้างแผลนะครับผมนี่ ลื่นเลยนะครับ อย่าใส่เยอะนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ไปช็อตกับสายไฟนะครับนี่ครับลื่นเลยครับผม พอเราทำการใส่แอลกอฮอล์แล้วเราก็ สักพักหนึ่งนะครับเปิดไว้สักพักหนึ่งแล้วเราค่อย อ่า มาใส่น้ำมัน น้ำมันพัดลมอีกทีนึงนะครับผมหรือไม่ก็ใส่น้ำมันจักรนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำมันจักรไปเลยเนี่ยหรือน้ำมันพัดลมนะครับ มันจะเหนียวนะครับผม พอน้ำมันมันแห้งนะครับพอพัดลมมันหยุดพอมันแห้งปั๊บมันก็จะเกาะกันนะครับผม เราก็ต้องใส่แอลกอฮอล์เข้าไปก่อนนะครับ นี่ครับหลังจากนี้เราก็ค่อยใส่น้ำมัน นี่ครับเป็นน้ำมันแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือใครจะใช้น้ำมันของมันก็ได้นะครับ กระปุกละสิบบาทที่เคยซื้อมานะครับแล้วก็ ข้อดีของแอลกอฮอล์ก็คือเราไม่ต้องขันน็อตออกเยอะนะครับผม ขันแค่นิดเดียวนะครับ เราไม่ต้องรื้อน็อตสี่ตัวออกมา ทำความสะอาดเอาผ้าเช็ดนะครับผมนี่เราใช้แบบนี้เลยมันก็กัดเข้าไปภายในเลยนะครับนี่ครับ กดเบอร์สามเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งก็ติดครับผม โอเคครับต่อไปก็ประกอบไม่น่ายากนะครับผม ประกอบครับ ตอนแรกว่าจะไม่แกะฝาหลังนะครับ ที่ไหนได้ต้องแกะนะครับ เหนียวมาจากด้านหลังนะครับ บางทีจากโรงงานเขาก็ใส่น้ำยามาเยอะนะครับทีนี้มันเหนียวนะครับ พอน้ำยามันแห้งมันก็เหนียวนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะ เปลี่ยนมอเตอร์ให้ดูนะครับผม เปลี่ยนมอเตอร์พัดลมราคาร้อยกว่าบาทนะครับลองไปหาซื้อดูนะครับ ก็ดูพยายามร้านที่มันมี เมนนวลนะครับผม อย่าไปซื้อที่มันแบบว่า สายดำแดงแล้วก็ไม่มีเมนนวลให้ดูนะครับผมอย่างนั้นงงนะครับเดี๋ยวต่อผิดนะครับ ถ้าเรามีเมนนวลเราก็จะดู ดูในกระดาษแล้วก็ดูคู่มือในการต่อได้นะครับผม แบบนี้ดีกว่านะครับ นี่ครับ อ่าใส่ผิดนะครับ ตัวนี้นะครับน็อตผิดตัวนะครับ ปึ๊บใส่ฝาหลัง ยัดเข้าไปเลยนะครับ กรอบหมดแล้วครับผุหมดแล้วครับเพราะว่า เป็นพัดลมเก่านะครับ เก็บมาจากถังขยะ เขาทิ้งแล้วครับแล้วก็เราเสียดายเสียดายโครงมันครับ ปกติผมก็จะใส่แบบเปลือยๆนะครับผมแต่ว่า ถ้าเรามีโครงมันก็จะปลอดภัยนะครับผม ป้องกันไฟช็อตไฟดูดได้นะครับ ขั้นตอนการประกอบพื้นฐานก็ไม่น่าจะยากนะครับผมน่าจะเป็นกันหมดแล้วนะครับ ตอนรื้อไม่ยากครับตอนประกอบเนี่ยจะยากนิดนึงนะครับผม ตอนรื้อนี่ก็แกะๆไปเลยนะครับ นี่ครับแทบจะ โอ้โหสภาพรุนแรงไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันไม่ใช่ของตรงรุ่นนะครับผม มันเป็นของ ดัดแปลงมานะครับผมนี่แหละดัดแปลงนะครับไม่มีใครดัดแปลง เดี๋ยวจัดไป ตรงไม่ตรงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ นี่เดี๋ยวก็ตรงเองครับ โอเคครับไม่รู้ตัวนี้จะประกอบได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า มันเหมือนจะผุๆนะครับ ลองใส่ไปดูก่อนครับ อ๋อแต่ก็ได้ครับอ๋อได้อยู่นะครับ ไม่ได้เราก็หานี่มันหลวมนะครับผม ถ้ามันหลวมเราก็ไปหาเทปพันเกลียวก็ได้นะครับ อย่างนี้หลวมนะครับ ครับถ้ามันหลวมเราก็ใส่เทปพันเกลียวนะครับ ใช้ได้หมดนะครับผม มันไม่แน่นนะครับ ผมว่าของมันเป็นของเก่าเก่ามากครับผมผุหมดแล้วครับ ก็ ปกติครับมันก็ไม่เหมือนของใหม่นะครับผม ของเก่าก็คือของเก่าครับต้อง ดัดแปลงเอาครับ modify เอานะครับนี่ครับ โอเคครับอย่าให้ยาวนะครับผมเดี๋ยวมันไปพันกับพัดลมนะครับ อ่าเก็บสายดีๆนะครับนี่ครับ ใส่เข้าไปครับ อย่างนี้แน่นแน่นอนนะครับ ไม่แน่นก็ซื้อใหม่นะครับผมโอเคครับนี่ครับ ไม่ต้องล้างครับรุ่นนี้ครับ ฝุ่นเต็มเลยนะครับนี่ แค่ทดลองนะครับนี่ขนาดลมพัดยังหมุนนะครับ ปิดฝาไปเลยชัวร์นะครับนี่ ไปลองทำดูนะครับสูตรใครสูตรมันนะครับผมสูตรนี้ก็ ใช้ดีครับนี่เราลองเปิดให้ดูครับเบอร์หนึ่ง เปิดเบอร์หนึ่งดูนะครับ นี่เรียบร้อยครับผม เบอร์สามครับ กดสายนะครับผม นี่ขนาดของไม่ตกรุ่นนะครับ ยังสายได้นะครับผม ทำเองได้ครับผม เรียบร้อยครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาหาสายนี่ครับ วิธีการเปลี่ยนมอเตอร์นะครับ ไม่น่ายากครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม ตัวนี้มี C อยู่แล้วนะครับผม เจอเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ